มาดูกันนะครับว่ารถจอดทำอะไรกันเยอะแถบ รถจอดกันเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปดูตรงนั้นเลยครับ รถลื่นไหลตกข้างทางครับ นี่นะครับรถลื่นไหล ทางมันสุดนะครับ
ไอ้หลงมันหลงรถมาน่ะ
แม่ไม่ลงทะเลเนี่ย ลงไหน
พี่ช่วยทีหลังเที่ยวปาดหนากันเลยพี่ช่วย
แม่แม่ แม่มึงไปลงไหน
ไปดิ ผมลงไป เด็ด วิวไทย
มันค้ำเพลาไว้
ถึงแล้ว ไปจองครับ เฮ้ยกรรมกรเอากูก่อน
นั่งรอรถแมคโครมาดึงครับ ไปจ้างรถแมคโครมาดึง2 คันนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งครับ
รอบหน้าเยี่ยวบนรถเด้อฝนตกอ่ะ
ฝนก็ตกปรอยๆครับ
นี่เราหลัง นิดเดียวนั่น
แมคโครมาค้ำยันตัวหนึ่ง เหลืออีกคันหนึ่งครับต้องนั่งรอ ไหลจมมิดลำเลยครับนี่ไหลจมมิดลำเลยครับ ลึกเท่าหัวเข่าเลยครับนี่ลึกเท่าหัวเข่าครับ ตอนนี้แมคโครคันที่2ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้ก็กำลังตักขึ้นอีกคันหนึ่งครับกำลังคอยตักขึ้นอีกคันหนึ่ง
ต้องเอาตำรวจประกักเลยก็เอาขอบคุกมาตักกักไว้ ให้เมื่อกี้ตำรวจเขียวนี่นะ เขียวนี่เมื่อกี้
ไม่รู้
<laughs>
ใช่นี่
เขียวเนี่ย
จริงบ่
ที่หาย
ใช่นี่
ใช่ เอ้ามึงมาทำไมหลง ใช่แต่ว่าถ่ายยูทูบ
ไม่รู้
ก็เป็นตัวเดียวกันอย่างเดียว ไม่รู้เรื่องข้างไหน ขาว สีขาวเกี่ยว
ตอนนี้ก็กำลังจะเอาสลิงดึงขึ้นนะครับ มารอดูว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับดึงขึ้นแล้วครับนั่น ขึ้นแล้วครับ พนักงานกวาดนะครับ พนักงานอะไรครับพนักงานอะไรครับเนี่ยต้นกล้าป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้แต่ทีมงาน
ไม้กวาดใครไปเอาไม้กวาด โอ้นี่ตัวเต็งนะครับเนี่ย
โอ้ตัวเต็ง
ทำดีเพื่อสังคมครับ เอากวาดกวาด
ไม่กวาดหัวหน้าครับ เดือนละ5-6 หมื่นครับไม่กวาดครับ
แล้วก็เสร็จ